ของทางบึงยี่โถลำลูกกานะครับ30 เมตรทั้งแถบก็ไปหมดครับ หรือเบี่ยงไปให้ชุมชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ขอร้องละครับรบกวนครับกราบเลยครับ ช่วยเขาด้วยครับ สวัสดีครับ หนุ่มอนุวัฒน์นะครับวันนี้ผมเป็นตัวแทนพี่น้องชาวตลาดลำไทรนะครับมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมกับการจัดทำผังเมืองนะครับ ของทางบึงยี่โถลำลูกกานะครับผังเมืองที่ว่ามันจะตัดผ่านนี่เลยครับ ชุมชนทั้งหมด ตลาดชุมชนทั้งหมดของที่นี่นะครับ นี่ฮะ ตึกต่างๆ ถนนกว้าง30 เมตร ซึ่งผมไม่เคยเห็นผังเมืองที่ไหน ตัดผ่านตึกแบบนี้มาก่อนนะครับ ทั้งที่ด้านข้างก็เป็นทุ่งนาซ้ายขวาเป็นทุ่งนาหมด แต่คณะกรรมการชุดนี้ เลือกที่จะตัดผ่านตึกนะครับ แล้วคนที่นี่จะไปอยู่ที่ไหนครับความเดือดร้อนประมาณ300กว่าครัวเรือน300กว่าคน ทั้งแถบที่ไปหมดเลยนะครับ ผมไม่เข้าใจครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทน ของชาวตลาดลำไทรอยากจะขอความเป็นธรรมนะครับอยากให้คณะกรรมการท้องถิ่น ทบทวนเรื่องนี้นะครับ ท่านสามารถช่วยชาวบ้านได้ท่านเป็นตัวแทนของชาวบ้าน ท่านช่วยชาวบ้านได้ครับ เรียกร้องไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีครับท่านนายกรัฐมนตรี นี่เป็นความเดือดร้อนแล้วนะครับอยากจะรบกวนครับช่วยทบทวนดังกล่าวด้วยเพราะว่าผลกระทบมันเยอะจริงๆครับ คณะกรรมการผังเมืองกรมโยธาธิการนะครับช่วยชาวบ้านนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นชาวบ้านเดือดร้อนหนักมาก ผมเองเกิดและเติบโตและอยากจะตายที่นี่แต่สุดท้ายแล้ว ชุมชนเหล่านี้จะไม่กลายเป็นชุมชนจะไม่กลายเป็นตลาดต่อไปนะครับ ตึกข้างหลังผมจะถูกทุบ ถ้ามันมีการทำถนน30 เมตรจริงๆ เราไม่ได้ปฏิเสธความเจริญนะครับความเจริญมาได้ ข้างๆเป็นทุ่งนาซ้ายขวาครับท่านสามารถเบี่ยงไปได้ไม่ให้ชุมชนได้รับผลกระทบ มิฉะนั้นขออนุญาตนะครับ ผมขอเรียกร้องครับขอให้ท่านทบทวนนะครับเกี่ยวกับการจัดทำผังเมืองดังกล่าว คณะกรรมการท้องถิ่นนะครับคณะกรรมการบึงยี่โถลำลูกกานะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีผมรบกวนนะครับ ผมอยากให้ท่านแก้ปัญหานี้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับเพราะไม่งั้น30 เมตรทั้งแถบก็ไปหมดครับทั้งที่ถนนเส้นนี้ก็30 เมตรแล้วทำไมท่านไม่ตัดเชื่อมต่อมาแค่นี้เองหรือเบี่ยงไปให้ชุมชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ท่านทำได้ครับ ไม่ใช่ท่านทำไม่ได้ วันนี้ผมชาวลำไทร ขอร้องแล้วครับรบกวนครับกราบเลยครับ ช่วยเขาด้วยครับขอบคุณมากครับ